ก้ไขปัญหาหนี้ไม่ว่าหนี้นอกระบบ หนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆหนี้ มันเป็นปัญหาที่ได้ฝังรากมานานครับไม่ใช่ว่าเพิ่งพ้นหนี้ให้ได้อันนี้ แนวทางปีนี้ได้คุยร่วมกันกับสันนิบาตนะครับกับ
และท่าที่ 5 ค่ะ ท่าต่อต้านการมือขวานะคะ
ใครประธานจักรพงศ์ใคร ก็ผมไม่ผิดนะนี่กระเทียมแท้หอมแดงแท้
ดูนี้ก็คือหอมกระเทียมครับแล้วก็ผักนะครับผักพืช
ใจจริงเพราะว่า
เก็บเกี่ยวนะครับทำนาปีนะครับเกษตรกรก็จะลงพวกผักพวกนี้นะครับในแปลงนาเสร็จแล้วก็ผลออกมาก็ประสบความสำเร็จครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ
ครับผม เป็นพืชเศรษฐกิจใน
ผู้การแหวน ตัวนี้โอเคไหม กินแล้วเพิ่มพลังหลายได้หนึ่งเที่ยว
หลักๆเลยก็คือ
มันละ1 กิโล กิโลเท่าไหร่ มันละ1 กิโล กิโลเท่าไหร่
ไปใช่ไหม
เอามาจากตัวนี้นี่กระหล่ำมันเดียวกันเนี่ย
ที่แกะแล้ว
ตัวนี้นี่ต้นมันยังไม่เอาใบออกตัวนี้เมื่อกี้ที่เป็นหัวแล้วเอาใบออก
ตัวนี้พร้อมทานครับตัวนี้พร้อมทาน
ตัวนี้นี่พร้อมทานพร้อมขายที่ออกสู่ตลาดแบบนี้ตัวนี้นี่คือเอา
มาตรงซีเนี่ยนี่
โอ้กระหล่ำ
เนี่ยตัวนายอย่างเขาเนี่ย
เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเพิ่งเห็นที่นี่ครับเพราะว่า ไม่ต้องกินกะหล่ำทางเหนือแล้วครับศรีสะเกษก็มีกะหล่ำขายครับ หัวใหญ่ หอมหวานอร่อยครับทำต้มจืดครับผม
ทำไมใหญ่จังล่ะครับ
อันนี้คืออันนี้อินทรีย์นะ คือตอนเก็บอินทรีย์ตอนปลูกก็ ต้องเติมพลังให้ครับถ้าไม่มีปุ๋ยมันไม่โตหรอกครับก็ถือว่าที่นี่ เขาเรียกว่าเป็นสหกรณ์ต้นแบบในการที่เอาผักสวนครัวนะครับตามนโยบายคือ มันต้องสิไหมกันนี่ อะไรแบบนี้นี่เอาอีกหัวนึงนั่น
อะไรนะครับ กระหล่ำอะไรนะ
กระหล่ำภูเขาไฟศรีสะเกษครับ ปกติเรากินกระหล่ำเขาค้อใช่ไหมครับที่เรากินกระหล่ำภูเขาไฟศรีสะเกษครับ เออ
ใบใหญ่ใบปลูกดี หัวใหญ่หนัก
ผู้จัดการแหไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้
เคยเห็นกระหล่ำใหญ่แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นครับ เพราะว่าที่นี่เพิ่งถือว่าสหกรณ์การเกษตรพายุขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ ที่ว่าส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผัก ครับ